คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
ดีค่ะเพื่อนๆทุกท่านนะคะ พบกับตั้มในช่องต้อมพารวยกันอีกเช่นเคยนะคะวันนี้ตั้มมีแนวทางหวยรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนเมษายนปีหกสี่มาฝากนะคะเป็นเลขกำลังวันนะคะเพื่อนๆฝากเพื่อนๆกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ตั้มด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามให้ตั้มด้วยนะเพื่อนๆคะเราไปดูผล เลขกำลังวันของวันที่สิบหกเดือนมีนาที่ผ่านมานะคะไม่เข้านะคะเพื่อนๆสูตรเลขกำลังวันหลุดนะคะ เราไปเข้าหนึ่งเก้านะคะตรงสูตรเลขเด่นประจำวันนะคะแล้วก็โค้งสุดท้ายนะคะที่ต้องให้เนาะวันหวยออกเลยนะคะต้องให้ระวังเลขเบิ้ลสองสองนะคะส่วนเลขกำลังวันหวยออกวันอังคารหลุดนะคะเพื่อนๆต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเราไปตามกันต่อเนาะ เลขกำลังวันงวดประจำวันที่หนึ่งนะคะเดือนเมษายนปีหกสี่นะคะหวยออกวันพฤหัสบดีค่ะ ออกวันพฤหัสนะคะ มีเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆ เลขสี่ แล้วก็เลขเจ็ดนะคะ ต้อมจะเรียงออกมาให้เพื่อนๆเลยนะคะเพื่อนๆมีเลขหนึ่งเนาะเลขหนึ่งเลขสี่ รอบนี้ต้อมจะให้ เลขละสี่ชุดนะคะเพื่อนๆเลขหนึ่งก็จะมีหนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า หนึ่งแปดนะคะส่วนเลขสี่มีสี่ศูนย์ สี่สอง สี่เจ็ด สี่เก้านะคะ เลขเจ็ดนะคะเพื่อนๆเจ็ดหนึ่ง เจ็ดหก เจ็ดเจ็ดแล้วก็เจ็ดแปดนะคะเพื่อนๆคะ ระวังเลขหก กับเลขเก้านะคะก็คือตัวเดียวกันเนาะ เลขหกกับเลขเก้านะคะอันนี้เลขพศก็ยังไม่ออกนะคะหกสี่สี่หกปีนี้ยังไม่ออกนะคะเพื่อนๆสำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่ชอบเล่นเลขวิ่งเลขรูดนะคะ วิ่งเลขหนึ่งนะคะเพื่อนๆรูดเลขสี่ค่ะ แล้วต้อมก็มีเลขสามตัวมาฝากนะคะก็นำเลขเด่นนะคะมา จับชุดกันนะคะเพื่อนๆ เจ็ด หนึ่ง สี่นะคะเพื่อนๆท่านไหนชอบก็ตามนะคะ ชอบก็ตามเนาะแต่ถ้ายังไม่ชอบก็ เดี๋ยวรอ สูตรเลขเด่นประจำวันนะคะแล้วก็เลขล็อกตามกำลังวันนะคะเพื่อนๆเลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่งนะคะ เลือกเอาสูตรใดสูตรหนึ่งที่เพื่อนๆชอบนะคะไม่จำเป็นจะต้องเล่นทั้งหมดนะคะต้องแนะนำนะคะไม่จำเป็นจะต้องเล่นทั้งหมดนะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆคะแล้วที่สำคัญเนาะต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะซื้อหวยนะคะเพื่อนๆอย่าลืมซื้อตัวกลับด้วยนะคะ คลิปนี้นะคะจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคนะคะเพื่อนๆโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะต้อมสนับสนุนให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะสุดท้ายนี้นะคะต้อมขออวยพรให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ช่องต้อมพารวยทุกๆท่านนะคะรวยๆเฮงๆปังๆนะคะเพื่อนๆเพื่อนๆท่านไหนที่ชอบก็แคปหน้าจอเก็บไว้ได้เลยนะคะหรือว่าจะแชร์ไปยังเฟซนะคะเพื่อนๆจะได้กลับมาดูย้อนหลังได้นะคะวันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย